น้ำลงถ้วย ลงมาหน่อยหนึ่งยางก็ออกหน่อยนึงกัน หยิบไปเลย แล้ววันนี้คลิปนี้สิมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องน้ำลงถ้วยยาง ว่าเราจะ สมควรที่จะเททิ้งไหม <laughs> หรือว่าเก็บไว้ก่อน หรือว่าหยอดกรดเอาพี่น้อง
สมควร <laughs>
มันสมควรที่จะเททิ้งบ่ เก็บไว้ก่อนครับจังบ่ฮอดต้นนั่น ตรงนี้บ่ได้เอาไว้ว่านเททิ้งเบิด เพราะว่า พอตามมาไล่เบิ่งว่านี่บนนี้กองเอ้ย ถ้วยมันใสน้ำมันใส มันความเข้มข้นไม่มีก็เลยเททิ้งครับ มึงต้นนี้บัดนี้ ตอนนี้มีน้ำปีมปากถ้วยแต่ว่ายังไม่ล้นออกนะ ก็เลยหยอดกรดไว้พี่น้องมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นหนัง นะ มันขาวอยู่ แต่มาหน่อยนึงครับ <laughs> ดีกว่าเททิ้งอยู่หน่อยนึงครับ ถ้ามันใสถ้าน้ำในถ้วยมันใสไปเลยก็หรือว่ามันบ่มีน้ำยางเข้มข้นแล้วก็ เททิ้งเลยเนาะถ้ามันยังเหลือ เบิ่งแล้วว่ามันยังข้นๆอยู่ก็หยอดกรดไว้ครับมันจะเป็นวุ้นเนาะ
ป๊าดตัวแดดคือแจ่มแท้
เวลาแดดยางออกดีอะ
ฮึ
แดดจังซี่ละมาว่านก็ได้ทั้งกรีดทั้งแดดจังซี่ละ พอเที่ยงมากฝนบึมบึมมาเอาบ่ทัน ปิดละ นี่ก็ปิดแล้ว กรีดยางไว้400กว่า ท่านอยู่130กว่าต้นที่เหลือ ก็เป็นสภาพแบบนี้ แต่หลายต้นที่ได้เททิ้งแต่ว่า ได้จงไว้บ่กี่ต้นประมาณ40-50นี่แหละที่แบบนี้ อย่าง400นี่ครับ น้ำมันบ่ทันลงมาจากถ้วย เราก็เลย จอดกดแล้วทิ้งไว้อย่างนี้อันนี้
เยี่ยมตา
ก็ตากไว้ครับ
ให้มันสะเด็ดน้ำบ่
แม่นให้มันแห้งแต่ได้น้ำเขามาหยอดกดถ้าเกิดหยิบใส่ถ้วย ดีกว่าทิ้งอยู่ <laughs> แต่ด้วยพี่น้องพิจารณาเอาว่าสมควรว่าจะเก็บไว้หรือว่าจะหยอดกรดหรือว่าจะเททิ้งเลยนะพี่น้องเนาะ เพื่อเอาครับตามที่ว่าคือน้ำใสก็เททิ้งถ้าน้ำมันยังข้นๆอยู่แต่ว่ายังลงบ่หลายเห็นนะยังลงไม่เยอะหรือว่าลงประมาณนึงกะว่าถึงกับว่าล้นออกจากถ้วยจริงๆกับพ่อได้อยู่ครับ เบิ่งเอาครับผม เรียบร้อยครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับผม ฝากติดตามกันด้วยครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ